ช่วงนี้ก่ำลังฮิต ก่ำลังดอก ก่ำลังออกเลย บ่ใจ้ก๊ะ อะหยังผักฮี้ผักเหียดนี่ เฮาก็จะต้องบ่ตกเทรนด์เด็ดขาดเนาะ เปิ้นเยียะตั๋วเยียะนะเนาะนี่นะ วันนี้แต่เฮาจะบ่แก๋งเตี้ยครับเนาะ วันนี้เฮาจะมายำเนาะ ยำผักเหียดส้าผักฮี้ คนใดสะดวกฮ้องจื้อจะใดก็ฮ้อง ไอ้มันตึงหน้าต๋า มันตึงเหมือนเดียวกั๋นจะเนี่ย ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งหื้อกำเนาะ ส้าเมาะๆ ยำเมาะๆ นะ ก็ก่อนอื่นเลยนั่นนะ เฮาก็ไปซื้อผักฮี้ผักเหียดตี้กาดมาเหียกำก่อนสัก 20 บาทครับเนาะ แต่ว่าอันของผมนี่แต๊ผมบ่ได้ซื้อเนาะ ผมไปเอาตี้ไฮ่มา ออกอย่างดก กำนั้นกันเฮาซ่วยล้างผักเหียดเสร็จเรียบร้อยนะ กำนี้เฮาจะเอาไปนึ่งครับเนาะ เอาผักเหียดไปนึ่งนะ ระหว่างตี้รอผักเหียดผักหยังตี้เฮานึ่งอะนะ เฮาก็มาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงถ้ามัน เคี่ยงมันแต๊ก็จะมีพริกแห้ง ข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง เกลือแหน้อย แล้วก็กะปิแหสักเกิ่งจ๊อนครับเนาะ ต๋ำสูนกั๋นนะ มา กันว่าผักเหียดผักฮี้ตี้เฮานึ่งอะนะ มันเริ่มนุ่มเริ่มนิ่มแล้ว มันก็ เฮาก็จะเอามาซอยมันเป๋นเส้นย่อยๆ จะเนี่ยครับนี่ แล้วก็หลังจากนั้นนะ ไปตั้งหม้อขางได้เลย แล้วก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำละไว้ตะเกียะลงมาคั่วบะจาวครับเนาะ ขั้นตอนนี้แต๊ก็เอาหมูสับหมูบดนะ ลงไปคั่วไปผัดหื้อมันสาบแตงดังงาดๆ แล้วก็จะเตรียมน้ำล้างครก น้ำบ่าดาย น้ำหยังก็ได้สักหน่อยครับเนาะ แล้วก็จะใส่ผักเหียดผักฮี้ตี้เฮาซอยละไว้น่ะ ลงไปคั่วไปผัดตวยสักรอบ แล้วก็หลังจากนี้นะ สามารถปรุงรสได้เลย ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าหื้อสักเล็กน้อยครับเนาะ เพิ่มความเค็มความหอมหื้อสักหน้อย แล้วก็จะใส่บะเขือส้มบะเขือเทศลงไป ผัดจ๋นบะเขือส้มมันเริ่มนุ่มเริ่มนิ่ม เฮาก็จะใส่หอมแดงหอมบัว แล้วก็หยังผักป้อมต้นหอมเนาะ จะอี้นะ กำนั้นก็ก๋นก็คั่วก็ผัดสูนกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เหียก็ตะอานะเสร็จเรียบร้อยละ ยำผักเหียดส้าผักฮี้เฮาหน้าต๋ามันก็จะออกมาประมาณเนี้ยครับเนาะ สุดท้ายก็หอมแดงหอมบัวผักป้อมต้นหอมหยองหน้าเหียน้อยเนาะ มา ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อยู่ในมากุดมาจู้นจะนี่ได้เลยนี่ ปะโถ กำใหญ่ๆ กำตุ้ยๆ ก็ถ้าจะหื้อเน็ดหื้อเหมาะแต๊ๆ มันต้องกับแคบหมูเมียงเหียน้อยนี่ ปะโถ ขอมันมาหื้อกะ ปะโถ <laughs> แล้วก็กับสะเลียมตวยเน่อ ไปลืม